ครับ สวัสดีครับ มาพบกับบ้านสวนมีแก้วนะครับ วันนี้ จะพาเพื่อนๆมา ตัดสลิงแบบง่ายๆนะครับ ไม่ได้ใช้อุปกรณ์ นะครับ ไม่ได้ใช้ครีมสำหรับตัดนะครับ ก็เป็นการประยุกต์อุปกรณ์ที่บ้านที่เรามีอยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นสลิงไซส์ขนาด 3 มิลนะครับ ซึ่งผมจะเอาไปใช้ในการทำที่แขวนลูก กับเครือเมล่อนนะครับ มีกรรไกรนะครับ มี เทปนะครับ เทปอะไรก็ได้ครับ เทปใสหรือเทปพันสายไฟอะไรก็ได้นะครับ มี ค้อน นะครับ มี อันนี้เป็นขวานนะครับ หรือเป็น เหล็กอะไรก็ได้นะครับ ที่มีลักษณะเป็นสันที่มีความ คมสักนิดนึงนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น ขวานก็ได้นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า มันจะสามารถตัดได้อย่างไรนะครับ วิธีการพวกนี้ก็ได้รับคำแนะนำมาจากพี่ชายคนหนึ่งนะครับ ครับมาดูกัน เราได้ตำแหน่งที่เราจะตัดแล้วนะครับ ก็ เราจะมาพันนะครับ พันสลิงด้วยเทปนะครับ เพื่อไม่ให้ ลวดที่มัน สานตัวสลิงอยู่เนี่ยมันแตกออกมานะครับ แล้วก็พัน เวลาตัดแล้ว ลวดมันจะได้ไม่ต้องแตกออกมา พันให้แน่นนะครับ แล้วตัดปั๊บ <coughs> แล้วก็เว้นสักประมาณ 3 เซนครับ ก็ ค่อมจุดที่เราจะตัดไปนะครับ ก็นะครับ สามารถทำได้นะครับ จะประยุกต์อุปกรณ์ต่างๆนำมาใช้ได้ ก็พันในลักษณะเดิมพันให้แน่นครับ ปั๊บ ก็จะออกมาลักษณะนี้ครับ นะครับ เมื่อเรา <coughs> ได้จุดที่เราจะตัดแล้วนะครับ ก็ใช้ ของแข็งนะครับ เป็นเหล็กที่มีลักษณะเป็นสัน นะครับ ผมก็ที่บ้านมีขวานนะ ก็ใช้สันขวานนี่แหละ นะครับ เป็นจุดที่ จะ <coughs> นำค้อนมาทุบแล้วก็ตัดนะครับ ก็ออกแรงทุบลงไป ตรงจุดที่เราจะตัด นะครับ นะครับก็ สามารถตัดสลิงนะครับ ของเราได้นะครับออกมา สวยงามนะครับโอเคครับวันนี้ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับมาฝากให้เพื่อนๆนำไปปรับใช้ได้ครับสวัสดีครับ